ครับ
เมื่อวานฟังเรื่องหมูหมูเป็นไงมึง
ครับ
หมูไหม
ไม่หมู
ไม่หมูเลยนะ
ครับ
ก็มันเป็นอย่างนั้นที่จริงเนี่ยแค่ยก sample ตัวอย่าง
โอ้
ในแต่ละขุมที่เขาโดนกัน ที่จริงมันมีหลากหลาย เยอะกว่านี้อีกมากทีเดียวเนี่ย แต่ไม่ได้เอามาเล่าให้ฟัง อย่างอเวจีนี่ อีกลานหนึ่งนี่นะ หมูตัวเท่ากับ 2,000 ไร่เนี่ย
ครับ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
ตัวเป็นคนหัวเป็นหมู ตัวเป็นหมูหัวเป็นคน
ครับ
หรือ ตัวเป็นคนหน้าเป็นหมู
ครับ
หรือมือกระเท้าเป็นหมูตัวเป็นคน
ครับ
หน้าเป็นหมูอะไรเงี้ยโอ้หลากหลายเยอะแยะ แล้วแต่เป็นเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของบาปอกุศลที่เราทำไว้ ทำนานทำมากทำเป็นอาจินกรรมทำทุกวัน
ครับ
อะไรอย่างนั้น ไปเกิดกัน ตายแล้วไปนู่นอเวจีเนี่ยอยู่ข้างๆข้างๆตัวเมื่อคืนเนี่ย
อ๋อ
ตัวเมื่อคืนจำได้ไหมจ๊ะที่ทุกขุมขนเนี่ยมีมีด
ใช่ ไม่มี
เสียบเอาไว้เลยนะ
เสียบรูปขุมขน
เพราะว่าผมขยายใหญ่นะ
ครับ
มีดเสียบ
โอ้
เต็มหมดตัวข้างๆนี่ มีดเฉือน
อืม
เฉือนทีละนิดนั่นไม่ได้ทีละเยอะ
อ๋อ
ทีละนิดทีละนิดทีละนิด ไปตายตอนเหลือแต่กระดูก
เอ้ย
เฉือนมาเรื่อยเรื่อยเรื่อย จากข้างนอกเข้าไปถึงข้างในเนี่ย แหวะเอ้ยผ่าเอ้ยเพราะมีดไม่ใช่เล่มเดียว
โอ้
มันโอ้โหไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนเล่ม
โอ้
มันเฉือนทีละนิดเนี่ย
อืม
ช่วยกันเฉือน แต่แปลกดีไอ้ตรงนี้ไม่มีนายนิรยาบาล
อ๋อ
มีดมันเฉือนกันเอง
โอ้
เฉือนเฉือนด้วย
อืม
วิบากกรรมที่ทำเอาไว้
ครับ
ไอ้ถัดจากนี้ออกไปอีกหน่อยก็มันเป็นหลุมเนอะ หลุมใหญ่ ใหญ่พอที่จะใส่ หมูได้หลายหลายตัว
ครับ
ที่ตัวหนึ่งเท่ากับ 2,000 ไร่เนี่ย
โอ้
มันจะเป็นเครื่องเนอะ เหมือนใบมีดมันปั่นหมุนหมุนเงี้ยนะ
อ๋อ
คล้ายๆเครื่องบดเงี้ย
เครื่องบดอ๋อ
ลงไปก็อุดอุดอีดอีดก็
โอ้
บด กันอยู่ในนั้นแหละ
อืม
ว่ากันเละเลย
อ๋อ
เนี่ยมันมีอยู่อีกเยอะแยะ
โอ้
ถ้ายังไม่จุใจเดี๋ยวจะทยอยเอาเรื่องหมูหมูมา มันเรื่องหมูจริงๆเลยเนี่ย มาเพราะเนี่ย เรื่องของการ จองเวรกันเนี่ย
อ๋อ
ไอ้เรื่องการจองเวร
ครับ
แต่มันก็น่าจองเหมือนกันนะ เวรนี่น่าจองจริงๆอยู่ดีๆมันมาเล่นงานเราก่อน
ครับ
ถ้าไม่มีกฎแห่งกรรมเนี่ยจองกันไปเถอะ
ครับ
แต่ถ้ามีกฎแห่งกรรมแล้วอย่า
ครับ
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร มันจะตัดกระแส
ครับ
มันก็จองกันไปเรื่อยๆโอ้โหกว่าจะยุติได้ก็ต้องถึงธรรม
ครับ
มี case study อยู่ ท่านหนึ่งนะ
ครับ
จะเล่าดีไม่ดีก็ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยมัน
ดีครับ ดีครับ
ดีอ่ะ เรื่องหมูหมูนะ ก็ ลูกหลาน ของท่านนี้ถ้าหากได้ยินเรื่องราว เกิดไปพ้องกับของตัวเขานี่นะ
ครับ
ก็ทำความเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมเอาไว้
ครับ
แล้วก็ทำบุญเอาไว้เยอะๆบาปอกุศลอย่าไปทำ มันเป็น case study
ครับ
คือท่านนี้เนี่ย ก็ จะมีโรงฆ่าสัตว์เล็กๆทำด้วยตัวเองด้วยแล้วต่อมาก็
ครับ
มีลูกน้อง ช่วยกันทำ
ครับ
เป็นอาจินเป็นอาชีพ
โอ้
เพราะอาชีพมันก็ต้องทำทุกวันใช่ไหม
ครับ
ทำทุกวันเนี่ยใกล้จะละโลกมันจะไปเห็นอะไรล่ะ ก็ต้องเห็นแต่สิ่งที่
โอ้
ตัวคุ้นเคย
ครับ
เมื่อเรานั่งธรรมะทุกวันเนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นคือ องค์พระถ้าเรานึกองค์พระทุกวันเนี่ย
ครับ
ถ้าเรานึกดวงทุกวันสิ่งที่จะเห็นคือ
ดวง
ดวง ถ้านึกถึงหลวงปู่ทั้งวันสิ่งที่จะเห็นคือ
เห็นหลวงปู่
หลวงปู่ถ้านึกถึงยายทุกวัน
เห็นยา
เห็นยายเนี่ยดูสิ
ครับ
เราจะเห็นเรานึกหน้าลูกทุกวันเห็น
หน้าลูก
หน้าลูก ลองนึกดู นึกถึงพ่อบ้านทุกวันก็เห็น
เห็นพ่อบ้าน
พ่อบ้านเอาพ่อบ้านนึกถึงแม่บ้านทุกวัน
ก็เห็นแม่บ้าน
เห็นแม่บ้าน บ้านไหน บ้านของตัว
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 ไม่ใช่บ้านคนอื่นครับ
ไม่ใช่บ้าน ไม่ใช่บางทีมีหลายบ้านไม่รู้บ้านไหน อันนี้เราจะได้นึกออกไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะเห็น ชัดเจนเลยค่ะดูพระไปเรื่อยๆพระพระพระ ดูดวงไปเรื่อยๆดวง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 เดี๋ยวก็เห็นดวงเดี๋ยวเห็นพระ
ครับ
อยากจะเห็นหน้าหมูก็ดูหมูหมูหมู แล้วฟังเสียงดิพอเสียบมีดไป
นี่
อีดยาวนานเสียงร้อง เดี๋ยวจี้ไฟฟ้าช็อตให้มันสลบก่อน เพื่ออะไรล่ะ ให้มันไม่ทุรนทุราย
ครับ
บางแห่งใช้ค้อนทุบมึง
ครับ
ทุบมึงไม้มึง ตีทีเดียว น็อกลงไปบ้าง หลายทีมึงอะไรเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาใกล้จะละโลกภาพเหล่านี้ก็ จะมาฉายเห็นเลยมาทวงเลย
ครับ
บางรายลองเสียงนั้นเลย
ครับ
อูดอูดไปเงี้ย ลองเสียง น่ากลัวนะ
น่ากลัว
แล้วก็ ภาพที่ตามมาคือ ภาพที่ตัวฆ่าตัวชำแหละ ตัวขาย ก็จะเห็น ฆ่าหมูเขียงหมูขายหมูอะไรต่างๆพวกนั้นมีดฆ่าหมู
ครับ
มีดชำแหละมีดอะไรต่างๆเนี่ยเห็น วุบไปเลย
โอ้
นี่ไปในมหานรก
อืม
อย่างรายนี้นี่เพิ่งทำ ท่านทำมาตลอดชีวิต ละโลกมา หลายปีแล้วนะ
ครับ
หลายปี10 กว่าปีมั้ง เกือบ20 ปี
ครับ
แต่20 ปีในเมืองมนุษย์มันก็แวบเดียวในนั้น
ครับ
แต่ว่าแวบเดียวในนั้นคนไปถูกทรมานก็ยาวเหมือนกัน
ยาว
ยาวไหม
ยาว
ยาวทีเดียวเนี่ย ก็ยังดียังไป อยู่แถวโรรุวะ
โล
ขุมที่4
ครับ
ตัวก็เป็นคน
ครับ
หัวก็เป็นหมู
โอ้
ยังดีมือเท้ายังเป็นคนอยู่
โอ้
นอนหงาย
อืม
เขามีเหล็กล็อกนะ
โอ้
นอนหงาย นายนิรยาบาลก็ สับข้อมือ
โอ้
สับ ข้อมือศอก
โอ้
แขนหนึ่งนี้ สับข้อเท้า
โอ้
เข่า โคนขา
โอ้
ก็เลยแต่ตัวกับหัว
โอ้
แล้วก็ค่อยชำแหละ
อืม
ชำแหละออกมาเลย
โอ้
ผ่าออกมากองกอง ก็ยังไม่ตาย
โอ้
ไปตายตอนเชือดคอ
โอ้
ก็ทำอย่างเงี้ย
อืม
เอาพัดลมพัดมา อวัยวะเหล่านั้นมารวมติดขึ้นใหม่
โอ้
ติดใหม่ทำใหม่ติดใหม่ทำใหม่
โอ้
20 กว่าปีในเมืองมนุษย์นี่โดนกันไปหลายทีเหมือนกัน
โอ้
ไปเยอะหลายครั้งทีเดียวแหละ
ครับ
จะต้องอยู่กันไปอีกยาวนาน
อืม
แล้วก็มีกระบวนการ ที่จะต้องชดใช้วิบากกรรมไอ้ตรงนี้เนี่ย อีกยาวทีเดียว
โอ้
แล้วก็ไปสู่ จากมหานรกไปสู่ขุมบริวาร
ครับ
แล้วไปยมโลก แล้วก็ไป เป็นอสุรกายหรือเปรตอันใดอันหนึ่ง
ครับ
แล้วก็มาสัตว์มาเป็นหมู
ครับ
เป็นหมูให้ ฆ่าเนี่ย เท่ากับจำนวนขนหมู
คนหมู
ในแต่ละตัว
ครับ
ฆ่ากันไปกี่ตัวก็เอาจำนวนนั้นคูณเข้าไป
โอ้
แค่กระดูกมากองแล้วนี่ก็สูงเป็นภูเขา
โอ้
เป็นภูเขาลอกา ถ้าหมดกรรมก็ ไปเป็นมนุษย์ก็อายุสั้น
ครับ
ตายได้โรคร้ายแรงบ้าง ถูกฆ่าตายบ้างอุบัติเหตุบ้างมันวิบากกรรมมันเป็นอย่างนั้น
ครับ
เขาตั้งกติกามาเป็นอย่างนั้น
ครับ
ตั้งกติกามาเนี่ย แล้วก็ ดีไซน์ยูนิฟอร์มของหมูมา
ครับ
เซตโปรแกรมเอาบาปศักดิ์สิทธิ์ใส่ลงไปแล้วมันก็ เป็น
โอ้
ขึ้นมาอย่างนั้น จริงๆแล้วนะไม่ได้อยากค้าหมูหรอก
ครับ
แต่ว่ามันมีบุพกรรม บุพกรรมนี่เป็นเรื่องของฝันในฝันนะ
ครับฝันในฝัน
ฝันในฝัน
ครับ
เล่าสู่กันฟัง พอเป็นความรู้ติดขาติดแข้งกัน
ครับ
ก็พบในอดีตก็ อยู่ในเมืองที่เป็นปัจจันตชนบท
ครับ
ชายแดน
ใจดี
ข้าศึกยกทัพ
อ๋อ
มาปล้นประเทศ มาอย่างรวดเร็วก็ ฆ่าหมู่ญาติให้หมด
โอ้
พ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติ ตัวหนีตัวรอดมาได้ ก็ผูกเวรกัน
อ๋อ
โกรธมากผูกพยาบาท
อืม
ต้องฆ่าให้หมด
โอ้
ก็ผูกเวรกันอยู่อย่างนั้นแหละ
อ๋อ
ก็ใช้เวรใช้กรรมกันมาเรื่อยๆการที่จะมาเป็นตรงนี้ได้เนี่ย มันต้องกรรมปาณาติบาต
ครับ
ต้องเคยฆ่ากัน
ครับ
นั่นก็ฆ่าเขาชาตินั่นก็ฆ่าเขาเหมือนกัน
ครับ
ฆ่า ข้าศึก แล้วก็ ผูกเวรกันอย่างนี้แหละ พอ สัตว์นรกที่มีกรรมปาณาติบาต หมดกรรมจากมหานรก มาขุมบริวารยมโลก เป็นอสุรกายและเปรตแล้วก็มาเป็น หมูนี่แหละ
อ๋อ
แล้วทีนี้ ส่วนหนึ่งคือส่วนที่ผูกเวร
ครับ
อีกส่วนหนึ่ง คือส่วนที่ ผู้ที่ทำปาณาติบาต และมีกรรมด้านนี้
อ๋อ
มาเกิดเป็นหมูให้ฆ่า
ครับ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ชาติใดดีเคยทำบุญไว้บ้างเหมือนกันแต่ไม่ได้อธิษฐานล้อมคอกเขาไว้
อ๋อ
ขอให้รวยขอให้รวยอย่างเดียวเลย
อ๋อ
แต่ว่าไม่ได้อธิษฐานล้อมคอก ว่าไม่ให้ทำความชั่วหรืออะไรต่างๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย แล้วก็ไม่ได้อธิษฐานให้เกิดอยู่ในร่มเงา ของพระศาสนา
ครับ
เวลาทำบุญก็ทำบุญอยู่ในนอกบุญญาเขตของพระพุทธศาสนา
ครับ
เพราะฉะนั้นความรู้เกี่ยวกับเรื่องมิจฉาชีวะในปัจจุบันนี้จึงไม่รู้
ครับอืม
ว่าอาชีพอะไรควรทำอาชีพอะไรไม่ควรทำปาณาติบาตเนี่ยฆ่าหมูนี่
ครับ
มันเป็นหนึ่งในมิจฉาชีวะ5อย่าง
ครับ
มอง ได้อย่างเดียว
ครับ
มองว่าทำอย่างนี้แล้วมันเป็นทางมาแห่งทรัพย์ง่ายดี
ครับ
เลี้ยงชีวิตของตัวโดยชีวิตของผู้อื่น
ครับ
ปัจจุบันคิดได้อยู่แค่นั้นแหละมันเป็นทางมา
ครับ
แล้วก็คิดว่า สัตว์หมูหรือหมูเนี่ยมันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์
อ๋อ
เพราะนั้นการฆ่าอย่างนี้ไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
อันนี้คิดเองกัน
ครับ
เพราะตัวขาดความรู้ เนื่องจากไม่เคยได้ยินได้ฟังใครจะมาแนะนำแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่วงธรรมเท่าไหร่ละ
ครับ
ไปอยู่วงอื่น เพราะนั้นก็เลยไม่ได้ยินเรื่องธรรมะ
ครับครับ
แทนที่จะพูดเรื่องพระเลยพูดเรื่องอื่นกันไป
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีความรู้ด้านนี้ กรรม ที่ผูกเวรมา ทำให้ เห็น อาชีพนี้เนี่ยดี ประกอบกับความรู้ที่ไม่สมบูรณ์
ครับ
ไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกฎแห่งกรรมและ มิจฉาชีวะ เห็นว่าเป็นทางมา แห่งทรัพย์ แล้วก็คิดว่าสัตว์ เกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์
ครับ
แล้วพ่อว่ามีผู้เข้าใจอย่างนี้อยู่เยอะเหมือนกันนะทั่วโลกเนาะ
ครับ
ที่สัตว์จะเป็น อาหารของมนุษย์หรือเปล่าเราต้องไปดู ตอนที่ มนุษย์กินข้าวกับ
ครับ
ก็จะมีมนุษย์พวกหนึ่ง ที่พ้นกรรมจากมหานรก
ครับ
จากสัตว์เดรัจฉานเนี่ย มาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
แล้วก็ แต่ว่า เป็นคน โลภะโทสะโมหะผสมกันอยู่กันแหละ กับสัตว์นรกที่ยังไม่พ้นกรรม
ครับ
พ้นจากนรกมาเป็นเดรัจฉาน
ครับ
พวกนี้ก็เจอกัน
เจอ
แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนในโลกยุคนั้นนะ
ครับ
เฉพาะผู้ที่หมดกรรมแล้วมาเกิดมีบุญหน่อยมาเกิดเป็นมนุษย์
ครับ
แต่ก็เป็นมนุษย์ชั้นล่างนี่แหละ
ครับ
แล้วก็สัตว์ในโลกเกิดขึ้นมา ที่เคยผูกเวรกันกับสัตว์ในโลกจะต้องมาใช้กรรมทำให้
ครับ
มนุษย์พันธุ์นี้เนี่ย
ครับ
เห็นแล้วอยากฆ่า
โอ้
อยากฆ่าคือมันมีอารมณ์ขึ้นมา
ครับ
กรรมมันบันดาลให้ เกิดความคิดอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ
เคยผูกเวรกันส่วนหนึ่งกับ สัตว์นั้นต้องมาใช้กรรม
ครับ
และตัวก็พึ่งพ้นจากนรกขึ้นมา
ครับ
เป็น <coughs> มนุษย์ เห็นแล้วจึงอยากฆ่า พอฆ่าแล้วก็ถ้าทิ้งไปก็เน่า
ครับ
ลอง
ลองครับ
เอามาทำกินดิ
อ๋อ
เอ๊ะพอกินเอ๊ะอร่อยนี่
อืม
อร่อยก็ติดรส
อ๋อ
ติดแล้วก็
อ๋อ
ตอนนี้ก็ฆ่าพอติดรส
ครับ
แล้วก็จะมีฆ่าเฉพาะตัวที่มี กรรมทางนี้
ครับ
กับตัวเองหรือต้องใช้กรรมของตัวของสัตว์เดรัจฉานนั้นของสัตว์อันนั้น
ครับ
ก็จะมาเจอกันแล้วค่ะ
อ๋อ
ตอนแรกก็กินคนเดียวนักข้าวแจก
ครับ
ภายในครอบครัว ก็ติดรสกัน
อืม
ติดรสแล้วประกอบกับ ไม่รู้เรื่อง กฎแห่งกรรม
ครับ
ก็ฆ่ากับผูกเวรฆ่ากันไปฆ่ากันมา
อ๋อ
ก็เริ่มกินสัตว์กันไปเรื่อยๆทีนี้มันจะกินสัตว์อย่างเดียวไม่ได้
อ๋อ
มันต้องกินอย่างอื่นแล้วก็ต้องใช้อย่างอื่นด้วย
ครับ
ก็แลกกัน
อ๋อ
เอาสัตว์ที่ฆ่าเนี่ย ไปแลก ข้าวมั่ง
ครับ
แลก พืชผักมั่งแลกอะไรต่ออะไรกันอย่างนั้น แลกกันพอแลกไปทางนั้นได้กินเนื้ออ่ะดีนี่
โอ้
อร่อย
อืม
ก็ เริ่มแลกกันอย่างเงี้ยด้วยสินค้าต่อสินค้า
ครับ
ต่อมาเมื่อมนุษย์สมมุติเอาเงินทองเป็นสื่อกลาง
ครับ
แทนการแลกเปลี่ยนด้วยสินค้าต่อสินค้าเพราะมันใหญ่มันหนัก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็เอาเงิน อาการซื้อขายมาตอนนี้แหละ
อ๋อ
จะใช้เงินซื้อขาย ก็เลยเข้าใจว่าสัตว์ที่เกิดมาเนี่ย ในนี่ระยะเวลามันนานนะแต่ละช่วงเนี่ย
ครับ ครับ
แต่หลวงพ่อพูด สั้น
ครับผม
แต่จริงๆระยะเวลามันยาวกว่าจะมาถึงรุ่นใช้เงินใช้ทองซื้อขายกันเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่อยากฆ่า
ครับ
มนุษย์ปัจจุบันยังมีอยู่นะถือเป็นเกมกีฬา
ครับ
ถือเป็นเกม
อืม
คือมันมีอารมณ์อยากฆ่า
ครับ
แล้วสัตว์มาเป็นฝูงบางทีมองเฉพาะบางตัว
อ๋อ
ไอ้ที่มัน
ครับ
รู้สึกถูกสเปคอะไรเนี่ย
อ๋อ
เพราะมีกรรมร่วมกันมา
ครับ
อย่างนั้นไง
ครับ
มันบางตัวนะ
ครับ
มีใช่ไหมจ๊ะเคยเห็นใช่ไหมจ๊ะที่
มี มีครับ
คิดว่าเป็นเกมอ่ะ
ครับมี
นั่นแหละพันนั้นยังหลงเหลือมาอยู่
ครับ
ทีนี้ก็ ค้าขาย ทำให้เข้าใจว่าตอนนี้เริ่มเข้าใจผิดว่าสัตว์นี้เกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์
อ๋อ
ตรงนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลย จะถกเถียงกันเนี่ย
อืม
ถ้าไม่มีผู้ซื้อก็ไม่มีผู้ขาย
ครับ
เหมือนไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ฝ่ายผู้นั่นก็บอกถ้าไม่มีผู้ขายก็ไม่มีผู้ซื้อก็เถียงกันอยู่นั่นแหละ
ครับ
ถูกด้วยกันทั้งคู่นะ
ครับ
ถูกอะไรอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะถูกต้องหรือถูกตบ อันนี้มันถูกอะไรตรงนี้
ถูกสับ
ถูกตรงไหน
ครับ
นะจ๊ะ นี่มันเป็นอย่างนี้มา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านนี้ก็เลยมามีอาชีพเป็น พ่อค้าหมู
อืม
โดยวิบากกรรมเก่าการผูกเวร
ครับ
เห็นไหมจ๊ะว่าการผูกพยาบาท
อืม
ซึ่งแค่เป็น อะไรล่ะมโนกรรม
ครับความคิด
ระดับความคิด
อ๋อ
คิดผูกพยาบาทคิดร้าย เห็นไหมมีวิบากไหม
มีครับ
เพราะนั้นนี่ ถ้าจะไม่ให้ สิ่งนี้เกิดขึ้นทั้งนั้นมันน่าจริงๆมันน่าจริงเวรนี่มันน่าจองจริงๆฉันอยู่เฉยๆเธอมาทำฉันเนี่ย
ครับ
มันน่า ถ้าไม่มีกฎแห่งกรรมอย่างนี้ลุยเข้าไปเลย
ไปเลย
แต่เมื่อมันมีกฎแห่งกรรมอย่างนี้ ต้องแก้แค้น
ครับ
โดยเอาความแค้นมาแก้ คลี่ให้มันคลายจนหายโกรธ
ครับ
นะ หายแค้นไปเลย
ครับอืม
เอาละเราอดทนกันช่วงสั้นๆดีกว่าไปอดทนยาวๆข่มใจไว้
ครับ อืม
ไม่โกรธไม่ผูกโกรธไอ้ที่จะให้เขามีความสุขคงยังคิดไม่ออกหรอกเอาว่าไม่โกรธก่อน
ครับ
ไม่ขุ่นมัวฉันไม่ผูกเวรกับเธอ
ครับ
ส่วนเธอจะเป็นไงก็เป็นเรื่องของเธอ
ครับ
อย่างนี้นี่เราอดทนช่วงสั้นๆแต่ผลดีในระยะยาว
ครับ ครับ
ถ้าตรงนี้ไม่อดทนหนึ่งก้อนอิฐมาสองก้อนหินไปนะเขาขว้างมาหนึ่งก้อนเราสองก้อน
ครับ
อย่างนี้ยาว เวรทีนี้มันผูกกันสิจ๊ะ
อืม
มันก็จองกันไปจองกันมาเป็นวงกลมเลยเนี่ย
โอ้ ครับ
หมุนวน
อืม
ในวัฏฏะสงสารมันเกิดอย่างนี้
ครับ
บน พระพุทธเจ้าทำไปเห็นอย่างนี้ท่านถึงได้บอกว่าเวรย่อมระงับ
ด้วยการไม่จอง
คือหมดคือสิ้นสุด ด้วยการไม่จองเวรกันนั่นเอง
ครับ
ไม่จองเวร เพราะฉะนั้นถ้าหากใคร เคยเจอปัญหาคล้ายๆอย่างนี้นะ
ครับ
ยุติ
ครับ
ยุติซะเลยนะ
ครับ
ยุติธรรมนะ คือถึงธรรม
ครับ
ก็ยุติ ธรรมที่ง่ายๆคือการให้อภัยทานซะทุกอย่างมันจะได้ยุติลงมา
ครับ
ยุติโดยธรรม เมื่อถึงธรรมตรงนี้เนี่ยความรู้สึก ที่จะให้อภัยเกิดขึ้นก็เรื่องก็จบลง หรือ เมื่อเราได้เข้าถึงธรรมกาย
ครับ
พอถึงไอ้ตรงนั้นแล้วอารมณ์เหล่านี้มันไม่ค่อยจะมีหรอก
ครับ
มันมีอยากจะ มีความสุขมีความเบิกบาน อยากจะให้ความรักความปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย